บัญชารักหัวใจเถื่อนตอนที่16ร่างบางนั่งไม่เป็นสุขคอยแต่จะชะเง้อมองไปที่ประตูทุกนาทีมือบางก็ลูบหัวใจเจ้าโกโก้อย่างกังวล กลัวว่าภาคินจะไปก่อเรื่องหรือว่าทำอะไรให้นิรุตนั้นเจ็บตัวอีก โทรไปหาเขาก็ไม่รับจนเธอนั้นเป็นห่วงไปหมดแต่ก็ทำอะไรไม่ได้สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวตอนนี้ก็คือเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งอยู่แบบนั้น กระทั่งประตูเปิดเข้ามาชาลิดาถึงยิ้มออก รีบอุ้มเจ้าโกโก้เข้าไปหาชายหนุ่มด้วยความเป็นห่วง สายตาก็สำรวจไปทั่วร่างกายเท่าที่จะมองได้ก็ไม่พบร่องรอยใดๆคิดถึงจังเลย ภาคินก้มลงไปจูบปากบางแต่ก็โดนสายตาหวานค้อนใส่จึงได้ลอบขำออกมาเล็กน้อย ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ คราวนี้เปลี่ยนมาเป็นจุมพิตที่เรือนผมงาม มองอย่างนี้แล้วชาลิดาเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กนิดเดียวเพราะยังสูงไม่ถึงไหล่ของเขาด้วยซ้ำไป ว่าไงไอ้ลูกชาย อยากมีน้องหรือเปล่า พอโกโก้เห่าตอบรับภาคินถึงกับยิ้มกว้างออกมา แม้แต่หมามันก็ยังเห็นด้วย โกโก้ ไปเล่นตรงอื่นก่อนนะลูกเพราะว่าตอนนี้เธอมีเรื่องอยากจะซักถามภาคินอยู่หลายเรื่อง จึงปล่อยโกโก้ลงกับพื้นและมันก็รู้หน้าที่วิ่งไปทางอื่นทันใด เป็นยังไงบ้างคะพี่คิน พี่นิกเขา ภาคินฉีกยิ้มให้กับหญิงสาว รวบมือบางมากุมเอาไว้และกระตุกเบาๆให้เธอเดินตามไปนั่งที่โซฟา ยืนคุยกันอย่างนั้นคงจะเมื่อยแย่ เพราะหญิงสาวต้องถามไถ่ไม่ต่ำกว่า3คำถามแน่นอน และอีกอย่างเขามีเรื่องต้องสารภาพกับชาลิดา ก่อนที่ความจริงจะแตก ไม่รู้ว่าเธอจะโกรธเขาหรือเปล่า แต่ถึงอย่างไรเขาก็มีวิธีง้อในแบบฉบับของเขาเหมือนกัน ความจริงดาอยากจะไปด้วยแต่ว่า ไม่ต้องไปนั่นแหละดีแล้วพี่อยากเคลียร์กับมันแบบลูกผู้ชายน้องดาเข้าใจใช่ไหมครับ ลูบศีรษะคนตัวเล็กด้วยความเอ็นดู อีกอย่างถ้าเธอไปด้วยเขาก็โกหกไม่ได้นะสิ แล้วพี่นิกว่ายังไงบ้างล่ะคะ บอกตามตรงว่าเธอเองก็ไม่กล้าสู้หน้านิรุตสักเท่าไหร่นัก มันก็คงจะยอมรับความจริงได้แล้วล่ะ น้องดาไม่ต้องรู้สึกผิดแล้วนะ ไอ้นิกน่ะมันไม่ได้โกรธ กลับกันมันเป็นห่วงน้องดามากๆกลัวว่าพี่จะทำร้ายจิตใจน้องดาอีก ดึงร่างบางเข้ามากอดอย่างเอาใจ ซึ่งพี่ก็สัญญาไปแล้วว่าคงจะไม่มีวันนั้นอีกแน่นอน ให้มันจริงเถอะค่ะ พอเห็นผู้หญิงสวยๆที่ไรก็หันมองตาแทบถลน ชาลิดาพูดเสียงแง่งอนเมื่อนึกถึงครั้งก่อนๆ ก็แค่อยากโยให้น้องดาหึงก็เท่านั้นเอง น้องดาของพี่ทั้งสวยและก็น่ารัก บทจะเซ็กซี่ก็แทบทำพี่หัวใจวายตาย แล้วแบบนี้จะไปมองใครได้อีกล่ะ มือไม้ก็ลูบไล้ไหล่บางอย่างเจ้าเล่ห์ คุยกันก่อนสิคะ เก็บมือด้วยอย่ามาเกเรกันนะ มือบางฟาดเข้าที่หน้าอกเบาๆอย่างหมั่นไส้ชอบลวนลามเธอตลอดเวลา แล้วก็เดี๋ยวไอ้นิกมันโทรมานัดน้องดาอีกที แถมมันยังห้ามไม่ให้พี่ตามไปอีก มันบอกว่าอยากจะคุยกับน้องดาแค่สองคน ดาเองก็อยากคุยกับพี่นิกแค่สองคนค่ะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ ชาลิดาหัวเราะออกมาเล็กน้อยเมื่อเห็นอาการทื่อทัดของฝ่ายชาย มันจะไม่ได้ติดค้างในใจของดา ดายังอยากจะคบกับพี่นิกในฐานะพี่ชายต่อไปค่ะ ถ้าอย่างนั้น พี่ว่าเราควรทำอะไรอะไรให้มันถูกต้องดีหรือเปล่า คนมีความผิดติดตัวลองเลียบๆเคียงๆถามชาลิดา ส่วนเธอนั้นก็มองหน้าอย่างสงสัย รอคำพูดของชายหนุ่มที่ว่า ทำให้ถูกต้อง มันคืออะไรกันแน่ แต่งงานกันไหม ไม่สิ ไปจดทะเบียนกันก่อนดีกว่าแล้วค่อยจัดงานทีหลังก็ได้ มันเป็นคำที่ผู้หญิงทุกคนใฝ่ฝันเมื่อคนที่รักจะขอตัวเองแต่งงาน แต่ทำไมเธอนั้นเหมือนกำลังโดนมัดมือชกอย่างนี้ล่ะ มันดูแปลกๆไปหรือเปล่า จะดีเหรอคะ เรื่องคุณพ่อน้องดาไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าท่านเองก็รักแล้วก็เอ็นดูน้องดาอยู่แล้ว เขาอยากจะพาหญิงสาวเข้าไปอยู่ในบ้านไม่ใช่คอนโดที่เล็กๆแบบนี้ นะครับ แต่งงานกับพี่นะ พรุ่งนี้เราสองคนไปจดทะเบียนสมรสกันเลย พี่คินรีบไปหรือเปล่าคะ ดาว่าเราอยู่กันอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ ไหนจะงานของพี่คินอีก ช้าเกินไปด้วยซ้ำถ้าสมมุติน้องดาท้องล่ะ อย่าลืมนะว่าพี่ไม่เคยป้องกันเลยสักครั้งนะ ชาลิดาได้แต่ก้มหน้ามันเห่อร้อนขึ้นมาเมื่อภาคินพูดตรงๆแบบนั้นใครจะไปลืมหลักของแบบนั้นเธอเองก็กังวลอยู่เหมือนกันเพราะนี่ก็คลาดเคลื่อนมา 3-4 วันแล้ว อีกอย่าง พี่ก็โกหกไอ้นิกมันไปแล้วว่า น้องดาท้องกับพี่ พูดเสียงแผ่วและยิ่งชาลิดามองด้วยสายตาแบบนั้น คนผิดก็หน้าหดเหลือ2 นิ้ว โอ๊ยพี่เจ็บนะ มือบางทั้งหยิกทั้งตีด้วยความเขินอาย พี่คินไปพูดแบบนั้นได้ยังไงคะ ถ้าพี่นิกไปบอกคนอื่นล่ะดาจะทำยังไง ไม่ได้ท้องจริงๆสักหน่อย แล้วประจำเดือนมาหรือยังล่ะ คนตัวโตตั้งคำถาม ชาลิดาส่ายหน้า เพราะว่ามันยังไม่มาจริงๆแล้วปกติมาวันไหน มาต้นต้นเดือนค่ะแต่นี่ก็วันที่10เข้าไปแล้ว ดาอาจจะเครียดมันก็เลยคลาดเคลื่อนไปหน่อย มันไม่ชัดเจนและเธอไม่อยากให้ภาคินดีใจเก้อ แต่ถ้าเธอมีบุญจริงๆมันก็เป็นเรื่องดีที่จะมีสิ่งมหัศจรรย์มาอยู่กับเธอ ตรวจให้แน่ใจกันเถอะ ถ้าลูกยังไม่มา พี่จะทำให้เขามาเอง คนมีแผนการพูดอย่างกุ้มกลิ่มเมื่อมันเริ่มเข้าทางไปเสียทุกอย่าง ความจริงแล้วดาว่า เราควรจะบอกเขาไปตามความจริงนะคะแบบนั้นมันน่าจะดีกว่า ไม่อย่างนั้นคนที่เดือดร้อนจะกลายเป็นเธอนะสิ อีกอย่างดาอยากให้พี่คินไปจัดการกับผู้หญิงของพี่คินก่อน เพราะว่าถ้าเราสองคนแต่งงานกันไปแล้ว ดาไม่รู้ว่าดาจะใจเย็นมากพอหรือเปล่าที่จะปล่อยให้ผู้หญิงพวกนั้นมาทำร้ายดาอยู่ฝ่ายเดียว โธ่น้องดา พวกนั้นไม่ใช่ผู้หญิงของพี่ ผู้หญิงของพี่น่ะมีแค่น้องดาคนเดียว กอดเธอเอาไว้แน่น พี่รักน้องดาจนไม่เป็นอันทำอะไรแล้วนะครับ แต่งงานกันเถอะนะ เราจะได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านกัน ลูกยังไม่มา ดาขอดูพฤติกรรมของพี่คินไปก่อนก็แล้วกันนะคะ หากจะแต่งงานกันแล้วเธอไม่อยากให้มีเรื่องอะไรมาทำให้คิดมากหรือว่ากังวลใจอีก ถึงเวลานั้นพี่จะคิดทบต้นทบดอกเลยคอยดูสิ ภาคินระดมหอมแก้มใสไม่ยั้งเขาโชคดีที่ชาลิดาได้ให้โอกาสคนเลวๆอย่างเขา เขาถึงได้มีวันนี้ และสัญญาว่าต่อจากนี้ไป อนาคตเธอจะเป็นผู้หญิงที่มีความสุขมากคนหนึ่ง พี่คิน คุยกับพี่นิกเข้าใจกันจริงๆแล้วใช่หรือเปล่าคะ ดาไม่อยากให้พี่คินผิดใจกับพี่นิกเลย เธอเองก็รู้สึกผิดและเสียใจกับนิรุตมาก เหมือนหลอกให้เขาเป็นเครื่องมือเพื่อสร้างกำแพงให้กับภาคิน นิรุตน่ะจริงใจต่อเธอมากแค่ไหนตัวเธอเองก็รู้เป็นอย่างดี มันไม่ใช่ความผิดของน้องดา ไปนอนเถอะนะอย่าคิดมากเลย เจ้าหรดริมฝีปากเข้ากับหน้าผากมนแล้วเลื่อนลงมาอยู่ที่ริมฝีปากบางกดแช่เอาไว้อยู่อย่างนั้น ชาลิดาคือหัวใจของเขา ไม่มีวันที่เขาจะยอมให้ใครมาพรากเธอไป ไหนบอกว่า กูดไนท์คิดยังไงล่ะครับน้องดาจะได้ฝันดียังไงล่ะ ขอแค่ได้นอนกอดเพียงพอสำหรับเขาแล้วแค่เป็นเธอคนนี้น่ะ พี่คิน ส่งเสียงขึ้นมาในความมืดแต่แรงกอดที่กระชับขึ้นนั้นทำให้เธอเองก็รู้สึกปลอดภัย ภาคินไม่ขานรับแต่เธอก็รู้ว่าเขายังไม่หลับ ดาขอโทษนะคะ ที่เคยงี่เง่า ดากลัว กลัวว่า คำพูดของเธอถูกขัดด้วยริมฝีปากหนาที่กดทับลงมา เรื่องชั่วๆอย่างนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นอีก พี่สัญญา น้องดาเชื่อใจพี่เถอะนะ เรื่องทุกอย่างมันคลี่คลาย ก่อนอื่นคงต้องเคลียร์กับนิรุตให้ลงตัวก่อน เขารู้ว่าน้องชายเขาเข้าใจอะไรง่าย มันยังไม่ยอมรับความจริงมากกว่า ต่อจากนั้นถึงค่อยจัดการกับแพรพันธุ์ให้รู้เรื่อง เพื่อการไม่ให้เธอมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเขา รวมไปถึงเมทินีอีกคน พี่รักน้องดา คำคำนี้ที่ผู้หญิงชอบฟัง รวมถึงคนตัวเล็กคนนี้ด้วย และเขาก็เป็นผู้ชายจำพวกที่ไม่ค่อยชอบพูดเรื่องนี้เท่าไหร่นัก พี่คิน น้ำตาคลอขึ้นมา ปากเรียวบางก็ฉีกยิ้มด้วยความดีใจ หัวใจเต้นรัวกับคำว่ารัก ที่ภาคินนั้นพูดขึ้นมา ขยับตัวเข้าหาชายหนุ่ม กอดตอบเอาไว้อย่างแน่น ดาก็รักพี่คินค่ะ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วล่ะครับ ไม่มีอะไรต้องกลัวเลยสักนิด หากเราสองคนรักกัน จมูกโด่ง หอมแก้มนวลอยู่ซ้ำๆอยู่อย่างนั้นด้วยความรัก ไม่อยากเลยเถิดไปที่ปากเรียวบ้าง กลัวว่าตัวเองจะหยุดไม่อยู่แค่นั้น ดายังไม่รู้เลยว่าจะพูดกับพี่นิกยังไง เธอทำร้ายนิรุตด้วยการให้ความหวังลมๆแล้งๆ ไม่ตอบรับ แต่ก็ไม่ปฏิเสธ ให้เขาเฝ้ารอคำตอบอยู่อย่างนั้น ท้ายที่สุดก็หักหลังเขาด้วยการกลับมาคบกับภาคิน ของอย่างนี้ไม่เรียกว่าผิดนะครับน้องดา ลองคิดดูสิ ว่าคนบนโลกมีคนผิดหวังกับความรักมากเท่าไหร่ ที่เราปฏิเสธเขาไป ก็เพราะว่าเราไม่ได้รักเขานะ น้องดา ฝืนความรู้สึกตัวเองได้เหรอครับ ยกตัวอย่างให้คนคิดมากฟัง ชาลิดาเป็นคนอ่อนไหวง่ายกับเรื่องแบบนี้ เธอโทษว่าเป็นความผิดของตัวเอง เชื่อพี่สิครับ ว่าไอ้นิกมันรู้ตัวเองอยู่แก่ใจว่าน้องดารักใคร สักวันมันก็จะได้เจอเนื้อคู่ของมันเอง แล้วพี่คินล่ะคะ รู้ตัวบ้างหรือเปล่า ว่าดารักพี่คิน ร่างสูงส่งยิ้มอย่างอ่อนโยนให้สาวน้อย รู้สิครับ พี่รู้และก็มั่นใจมาตลอดว่า คนที่น้องดารักก็คือพี่ แววตาของเธอ เขาอ่านออกหมดเวลาที่เธอมองมา มันบ่งบอกถึงความในใจ พี่เองก็รักน้องดาเหมือนกัน เพียงแต่ไม่ได้พูดออกมาก็เท่านั้นเอง ดารอฟังคำนี้มาตั้งนาน ก็ของดีๆ เขาไม่พูดกันบ่อยๆหรอกนะ นอนเสียเถอะครับคนดี ภาคินกระชับอ้อมกอด ก่อนจะจุมพิษที่หน้าผากมนอย่างเช่นทุกครั้ง แล้วปล่อยให้ความเงียบปกคลุม ไม่นานนัก ทั้งสองก็หลับสู่ห้วงนิทรา ที่มีอ้อมกอดของกันและกัน ภาคินถูกปลุกตื่นด้วยเสียงบางอย่างที่ดังออกมาจากห้องน้ำ มันจะเป็นเสียงใครไม่ได้นอกจากชาลิดา เพราะว่าเจ้าโกโก้คงไม่มีเสียงแบบนี้หรอกแน่นอน ร่างสูงรีบลุกขึ้นเดินตรงไปยังห้องน้ำ ก็พบว่าเจ้าโกโก้เดินส่ายหางไปส่ายหางมาอยู่หน้าห้องน้ำ โดยที่ชาลิดากำลังนั่งลงข้างๆชักโครก โดยท่าทีที่หมดแรง น้องดาเป็นอะไรไป ไม่สบายเหรอ ตัวก็ไม่ได้ร้อน แต่ทำไมหน้าซีดจนคนมองใจเสียแบบนี้ล่ะ ดามึนหัวมากเลยค่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ชาลิดาซบหน้าลงกับไหล่ของภาคินด้วยอาการอ่อนเพลีย ไปนอนรอที่เตียงก่อนนะ รอพี่อาบน้ำแป๊บเดียวเดี๋ยวเราจะไปโรงพยาบาลกัน ถ้ามันใช่อย่างที่ภาคินคิดล่ะก็ ขอให้มันใช่จริงๆด้วยเถอะ ไม่อยากจะเดาไปเอง ขอพาหญิงสาวไปตรวจให้มั่นใจจากมือหมอน่าจะดีกว่า และสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ก็เป็นจริง เมื่อคุณหมอบอกว่าชาลิดาตั้งครรภ์ได้3 สัปดาห์แล้ว ก็แน่ล่ะ ใส่ไม่ยังแทบจะทุกคืน ถ้าไม่ท้องเขาคงจะต้องพิจารณาตัวเองใหม่แล้วล่ะ ข่าวใหม่น่ายินดีทำให้ภาคินโทรศัพท์ไปบอกผู้เป็นพ่อก่อนคนแรก พร้อมกับได้รับคำอวยพรมาเต็มๆงานแต่งก็ยังไม่มี ไปทำน้องเขาท้อง เจริญเสียจริงนะไอ้ลูกเวร แต่ลึกๆแล้วท่านคงจะชอบใจที่มีหลานทันใช้ เพราะไม่กี่นาทีตุลธรก็ปรากฏตัวที่โรงพยาบาลทันที เป็นยังไงบ้างล่ะนุดา ตุลธรมือไม้สั่น เมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังจะมีหลาน กำลังจะมีเด็กตัวเล็กๆเรียกเขาว่าปู สวัสดีค่ะท่าน พ่อสิ เรียกฉันว่าพ่อ เรากำลังจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ ค่ะคุณพ่อ ชาลิดาอิ่มเอมที่หัวใจ เมื่อตัวเองมีพ่อเพิ่มอีกคน พี่คินคะดาเวียนหัว ไม่ได้อยากจะเสียมารยาทต่อหน้าผู้ใหญ่ แต่เธอกำลังรู้สึกเหมือนกับโลกหมุนจึงต้องเอนศีรษะซบกับไหล่ของภาคินตลอดเวลา คิน พาน้องไปอยู่ที่บ้านดีกว่านะจะได้มีคนคอยดูแล ผมกำลังคิดอยู่เหมือนกันครับ น้องดามไม่ว่าอะไรใช่ไหม ภาคินถามคนตัวเล็กด้วยความเป็นห่วง เขาดีใจที่จะได้เป็นพ่อคน แต่รู้สึกไม่ดีที่ชาลิดามีอาการแบบนี้เหมือนกัน ถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะแลกให้เขาเป็นคนแพ้ท้องเสียเอง ได้ค่ะแต่ว่าโกโก้ พี่ไม่ลืมลูกชายคนแรกของเราหรอกนะ โกโก้มีพื้นที่วิ่งเล่นเยอะจะตาย จมูกโด่งหอมแก้มภรรยารักด้วยความเอ็นดู ก่อนที่ทั้งสามคนจะพากันไปที่บ้านใหญ่เพื่อดูแลสมาชิกใหม่อย่างชาลิดาและลูกน้อยที่กำลังจะเกิดมา4 ปีต่อมา ความรู้สึกของดุจดาวสาวน้อยวัย4 ขวบตอนนี้มีแต่ความน้อยใจ ไม่อยากจะมองหรือว่าคุยกับคนเป็นพ่อเลยสักนิด ภาคินมองหน้าลูกสาวตัวน้อยแล้วก็เสียใจ ที่ดุจดาวไม่วิ่งมากอดเขาเหมือนเคย ไม่รู้ว่าหนูน้อยโกรธอะไรเขาอีก แต่เห็นอย่างนี้แล้วหัวใจของคนเป็นพ่อก็เจ็บปวดเหลือเกิน หรือว่าโกรธตามคุณแม่ของเธอกันนะ น้องดาว คุณพ่อกลับมาแล้ว มาให้คุณพ่อหอมแก้มหายคิดถึงหน่อยสิลูก ดุจดาวยืนกอดอกสะบัดหน้าหนีคนเป็นพ่อ ก่อนที่ร่างเล็กๆจะวิ่งเข้าไปในห้องเพื่อไปหามารดาของตน คุณแม่คะ ปากเล็กร้องเรียกมารดาจนเสียงดังจนรีบวิ่งออกมาจากบ้านด้วยความร้อนใจ น้องดาวเป็นอะไรลูก พอเห็นว่าอะไรที่เป็นสาเหตุทำให้ลูกสาวร้องเสียงดัง ชาลิดาก็ตวาดตามองสามีด้วยความแง่งอน บอกว่าจะกลับตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แถมโทรไปหาก็ไม่ยอมรับสายเธอเลยสักครั้ง ไม่สิ รับครั้งหนึ่งแถมยังเป็นเสียงของผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้มาตอบตอนนั้นเธอเปิดลำโพงเพราะว่าลูกน้อยอยากคุยกับคุณพ่อด้วย พอได้ยินเสียงผู้หญิงคนอื่นเด็กน้อยก็ได้แต่ทำหน้าสงสัย ส่วนเธอดันควบคุมอารมณ์ตัวเองเอาไว้ไม่อยู่นั่งน้ำตาไหลเป็นทางจนหนูน้อยก็ร้องไห้ตามด้วย ภาคินหน้าชาเข้าใจว่าภรรยาคนสวยคงจะโกรธที่เขากลับมาช้าทางที่สัญญากันเอาไว้แล้ว แต่เพราะอะไรอะไรมันยังไม่เรียบร้อยเขาจึงต้องรอให้มันสมบูรณ์แบบก่อน ตอนอยู่ที่นั่นก็คิดถึงทั้งลูกและภรรยาแทบขาดใจโทรศัพท์ก็ไปวางไว้ที่ไหนก็ไม่รู้เพิ่งจะมาเจอตอนวันที่จะกลับ รีบกลับมาทำไมล่ะคะ ไม่อยู่เที่ยวให้สนุกก่อนเหรอ ชาลิดาแค่นเสียงออกมาแม้จะโกรธชายหนุ่มมากเพียงใดแต่เธอไม่อยากตะคอกเสียงดังเพราะอาจจะทำให้ลูกตกใจไปด้วย โธ่น้องดา ทำไมพูดแบบนั้นล่ะครับ ภาคินรีบเดินเข้าไปกอดชาลิดาและหอมแก้มนวลอย่างเอาใจ ไม่รู้หรอกว่าเขาคิดถึงเธอมากแค่ไหน ย่อตัวกอดลูกสาวเช่นกัน โชคดีหน่อยที่คนเป็นลูกดูจะงอง่ายกว่าคนเป็นแม่ คุณพ่อผิดสัญญา บอกว่าจะพาน้องดาวกับคุณแม่ไปเที่ยว แต่ให้ใครก็ไม่รู้มารับโทรศัพท์แทน หากภาคินทำผิดมาจริงๆคงจะต้องร้อนๆหนาวๆกับสายตาของลูกสาวตัวน้อยแน่ๆดวงตาของเธอนั้นมีแววกดดันผู้สนทนาด้วย ไปเอามาจากใครละเนี่ย คุณพ่อมีเหตุผลครับ พรุ่งนี้สัญญาแน่นอนว่าจะพาน้องดาวกับคุณแม่ไปเที่ยว หายโกรธคุณพ่อนะครับ ภาคินหอมแก้มยุยๆของลูกสาวอย่างเอาใจ ซึ่งหนูน้อยก็พยักหน้ารับและหายโกรธคนเป็นพ่อทันที แต่ว่าพี่คินเพิ่งจะกลับมานะคะ ไม่พักก่อนสัก 2-3 วันเหรอเที่ยวไปเที่ยวมาแบบนี้จะขับรถยังไงล่ะคะ ภาคินใจชื้นขึ้นมาหน่อยเมื่อรับรู้ถึงความห่วงใยที่ภรรยาส่งมาให้กัน ถึงจะโกรธและน้อยใจมากเพียงใด แต่ชาลิดาก็ยังคงห่วงหาเขาไม่เปลี่ยนแปลง แค่กลับมาได้เห็นหน้าน้องดากับลูกพี่ก็หายเหนื่อยแล้วล่ะจ้ะ เหนื่อยก็เหนื่อยอยู่หรอกนะแต่อยากให้ชาลิดาไปถึงที่นั่นไวๆมากกว่า อยากเห็นว่าเธอจะดีใจมากแค่ไหนที่จะได้เห็นในสิ่งที่ฝันมานาน แม้มันจะต้องใช้เงินลงทุนมากพอสมควร แต่ถ้าแลกกับรอยยิ้มและจะทำให้ผู้หญิงข้างๆคนนี้มีความสุขได้ ไม่ว่าจะต้องเสียอะไรมากกว่านี้เขาก็ยอม ยิ้มอะไรคะ ชาลิดาถามสามีด้วยความแง่งอน อยู่ๆก็ยืนยิ้มอยู่คนเดียว คิดถึงผู้หญิงคนอื่นอยู่ใช่ไหม ไม่รู้ว่าผู้หญิงที่รับโทรศัพท์ของภาคินในครั้งนั้นเป็นใครกันแน่ ทางที่เขาพกมันติดตัวตลอดเวลา ไม่ยอมให้ใครแตะของส่วนตัวได้อย่างง่ายๆคนอื่นนอกจากน้องดาที่พี่จะคิดถึงก็มีแต่ลูกของเรานะครับ พี่รักและก็มีน้องดาแค่คนเดียว เชื่อพี่เถอะนะคนดี ภาคินพูดเสียงอ่อน ไม่โกรธที่ภรรยาสาวเกิดอาการแง่งอน ทั้งที่ตอนนี้เขาเหนื่อยล้าและอยากจะพักผ่อนมากแค่ไหนก็ตาม แต่รู้ว่าชาลิดาไม่สบายใจที่เขากลับมาช้ากว่าที่กำหนดเอาไว้มาก มันเกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆครับ อย่าโกรธพี่เลยนะ เมื่อชาลิดายังเมินเฉยแต่รู้ว่าในใจคงไม่ได้โกรธอะไรมาก คนฉวยโอกาสอยากจะแกล้งก็เลยโน้มหน้าเข้าไปใกล้ๆและขโมยความหวานจากปากจิ้มลิ้มแล้วก็รีบผละตัวออกมา พี่คินคะ มือบางฟาดที่ไหล่สามีด้วยความเขินอาย เหลือบมองลูกน้อยก็เห็นว่ายืนมองคนเป็นพ่อตาแป๋วแหวว ลูกก็อยู่นะเดี๋ยวเถอะ วันนี้ให้ลูกนอนคนเดียวนะ คนไม่สำนึกยังมามีหน้าต่อรองกับเธออีก ชาลิดาสะบัดหน้าหนีไม่ยอมให้คำตอบรีบจูงมือลูกน้อยเข้าบ้านเพื่อกลบเกลื่อนความเขินอายที่แสดงอยู่บนใบหน้าอย่างชัดเจน ทางที่ตอนแรกโกรธเขาอยู่แท้ๆแต่ทำไมตอนนี้ถึงโดนไล่ต้อนเองเสียล่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบัญชารักหัวใจเถื่อนตอนที่ 16 เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าคะตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีแต่ความหวานสุดๆไปเลยใช่ไหมคะทุกคนตอนหน้าเนี่ยก็เป็นตอนจบสำหรับนิยายเรื่องนี้แล้วยังไงก็ฝากติดตามตอนจบด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคนส่วนเรื่องต่อไปที่จะอ่านเนี่ยยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะอ่านเรื่องไหนดีเหมือนกันหรือว่าทุกคนอยากฟังเรื่องไหนยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะส่วนตอนนี้ถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไปหรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะคะแล้วก็ฝากทุกคนนะคะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนอ่านอย่างเราแล้วก็ทางนักเขียนด้วยนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามช่องเราอีกหนึ่งช่องยังไงก็ฝากเข้าไปกดติดตามหน่อยนะคะทุกคนลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยค่ะส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามด้วยนะคะยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ